ครับก็ขอสวัสดีอาจารย์นะครับผม วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของกลุ่มของพวกผมนะครับ ที่จะมานำเสนอ mini project นะครับ นี่จะเป็นในส่วนของรายชื่อสมาชิกกลุ่มนะครับ ก็จะมี ผมนะครับนายธนพลอินทชัยนะครับ แล้วก็เพื่อนอีก2คนนะครับ ใน โปรเจกต์ที่พวกเราเลือกที่จะมาใช้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมแสดงแม่สูตรคูณนะครับ รับค่าการทำงานจาก user นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ รันโปรแกรมให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาอธิบายโค้ดให้ฟังนะครับผม ก็คือเราก็รันปกติใช่ไหมครับ จะขึ้นที่หน้า terminal แล้วก็มันก็จะขึ้นมาบอกว่า ป้อนแม่สูตรคูณเริ่มต้นนะครับ ก็อย่างเช่นผมป้อนเป็นแม่2แล้วก็ป้อนแม่สูตรคูณสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่แม่2ไปถึงแม่อะไรที่เราต้องการนะครับ สมมติผมเอาแม่4ก็ได้ครับ จะเป็นมันก็จะโชว์มาเป็น แม่สูตรคูณแม่2แม่3แล้วก็ แม่4นะครับ ตรงนี้ นะครับ มันก็จะเป็นแม่สูตรคูณที่เราต้องการนะครับ2ธรรมดา หรือสมมุติ ในสูตรคูณทั่วไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราเห็นอยู่ตาม หลัง สมุดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น แม่1ถึงแม่25ใช่ไหมครับ อย่างนี้ถ้าเราทำการ ใช้โปรแกรมที่พวกเราได้พัฒนาขึ้นมานะครับ เราอยากรู้สูตรคูณแม่100อย่างเงี้ยแล้วก็ป้อน100ไปจนถึงแม่101มันก็จะได้แม่สูตรคูณออกมาแม่100แล้วก็แม่101ออกมานะครับ ก็จะเป็นสูตรคูณที่แปลกใหม่เพิ่มขึ้นไปอีกครับผม สามารถป้อนสูตรคูณในแม่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ จะเป็นแม่อะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นแม่200 125ไปจนถึง125อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นแม่สูตรคูณที่เราต้องการนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไป นั่งคำนวณเองนะครับหรือว่ากดเครื่องคิดเลขเราก็ใช้โปรแกรมนี้ในการทำงานเลยนะครับผม ทีนี้ผมจะขออธิบายตรง โค้ดนะครับอาจารย์ สูงเข้าไปนิด ในส่วนนี้ตัวแรกนะครับ ตัวแปร start เนี่ยจะเป็นการ รับค่า จาก user นะครับ ก็คือจะให้ user ป้อน สูตรคูณแม่เริ่มต้นนะครับ ใช้คำสั่ง input นะครับในการรับค่าข้อมูล แล้วก็แปลงให้เป็นจำนวน integer แปลงให้เป็นชนิด integer นะครับ ก็คือจำนวนเต็มเก็บค่าไว้ในตัวแปร start นะครับ ส่วน stop เนี่ยก็คือเหมือนกันครับ รับค่าการทำงานจาก user นะครับ ก็จะเป็นให้ user ป้อนตัวป้อนสูตรคูณแม่สุดท้ายนะครับ ที่ต้องการ ก็แปลงเป็นชนิด integer เหมือนกันครับ เก็บค่าไว้ที่ตัวแปร stop นะครับตัวนี้จะเป็นการทำงานของ for loop นะครับ อันนี้จะเป็นการทำงานหลักของเราเลยนะครับ ก็ใช้จะเป็น loop ซ้อน loop นะครับ จะใช้เป็น loop i กับ loop j นะครับ ก็คือระยะตรงนี้ของ for loop เนี่ย ถ้าเป็นโครงสร้างจริงมันก็คือ start stop แล้วก็ step ใช่ไหมครับ3อัน แต่อันนี้สมมติ เราก็จะเอา ในส่วนนี้เราจะเอาตัวแปร start stop เนี่ยครับที่เป็นการรับค่าจาก user เข้ามาทำงานเลยนะครับ อันที่จริงมันจะใช้เป็นเริ่มต้นที่ 0 ไปตรงนี้เป็น 10 อย่างนี้ แล้วก็ step เพิ่มขึ้นทีละ 2 อย่างเงี้ยมันก็จะได้เลขคู่ออกมาใช่ไหมครับ สมมติอันนี้เป็น 0 นะครับ เราก็จะได้เลขคู่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ 2 4 6 8 นะครับ แต่ทีนี้เราจะเอา ตัวแปร start stop เข้ามาแทนเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นค่าเริ่มต้นของที่ผู้ใช้ป้อนนะครับ แล้วก็เป็นค่าสิ้นสุดที่ผู้ใช้ป้อนเหมือนกันครับ ที่บวก1ไปมันจะเป็นค่าสิ้นสุดนะครับ ถ้าสมมติเราไม่บวก1ถ้าสมมติ user ป้อนมาเป็น 10 มันก็จะอยู่ที่เลข 9 อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นก่อนถึง 10เราก็บวก1เข้าไปมันก็จะเป็น 10 เพื่อให้ผู้ใช้ได้ทำการเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงผลตรงนี้ก็เราก็จะปริ้น เครื่องหมายลบติดกันเนี่ยไว้ขั้นเป็นขั้นระหว่างแม่สูตรคูณนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงแม่สูตรคูณนะครับ ก็เราก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่สูตรคูณแม่อะไรก็บอกไปนะครับ ก็จะใช้ loop i เข้ามานะครับ อยู่ที่แม่ 2 ก็จะบอกว่าแม่ 2 อยู่ที่แม่ 3 ก็จะบอกว่าแม่ 3 อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น for j in range อันนี้ก็จะเป็น start stop step เหมือนกันนะครับ แต่เราไม่ได้เขียน step ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นทีละ1ใช่ไหมครับ start ก็คือเริ่มจากเลข1นะครับไปถึง stop ก็คือก่อนเลข13 ก็คือเลข12 ก็เป็นสูตรคูณทั่วไปนะครับ ตั้งแต่1คูณ1 1คูณ2 1คูณ3ไปจนถึง1คูณ12 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการแสดงผล อันนี้จะเป็นการแสดง interface ของ แม่สูตรคูณแล้วนะครับ ก็คือ ตัวแปร i ก็จะบอกหมายถึงบอกว่ากำลังอยู่แม่สูตรคูณแม่อะไรใช่ไหมครับ สมมติอยู่แม่หนึ่งเราก็จะบอกว่ามันเป็นเลขหนึ่งตัวนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องหมายคูณเข้ามาแทนนะครับ เป็นตัว x เข้ามาแทนเครื่องหมายคูณ ก็คูณกับ j อย่างนี้ ถ้ามันอยู่สมมติอยู่เลขหนึ่งแล้วก็บอกว่า1คูณ1อย่างนี้ครับก็มีค่าเท่ากับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะครับ ก็คือเอา1มาคูณกับ1ก็จะมีค่าเท่ากับ1เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะรันให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะได้อธิบายให้เข้าใจในส่วนของตรงนี้นะครับ สมมติผมป้อนไปแม่2แล้วก็แม่2ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น i ก็คือแม่สูตรคูณที่เรากำลังต้องแม่สูตรคูณที่เราป้อนอยู่ในตอนนี้ก็คือแม่2นะครับ <coughs> แล้วก็คูณตัว x เนี่ยเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ตรงนี้เข้ามาแทนนะครับ i ก็คือตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ มันก็จะบอกอันนี้เป็น i บอกสูตรคูณแม่นะครับอันนี้ i ก็จะเป็น i loop ตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็ j นะครับจะเป็น loop ตั้งแต่1ถึง12นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ1ไปถึง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี้ครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ i คูณ j นะครับ ก็จะเอา i มาคูณ j นะครับ loop i มาคูณ j แต่ละค่าแล้วก็แสดงเป็นผลลัพธ์ออกมาตรงนี้นะครับ แสดงผลลัพธ์ออกมาตรงนี้พวกนี้ครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเขียน if ดัก error นะครับ สมมติถ้าผู้ใช้ ป้อนเป็นค่าที่ติดลบมาอย่างนี้ครับ เราก็จะให้ผู้ใช้ป้อนใหม่ แต่ว่าพอผมลอง ป้อนตัวเลขที่มันติดลบแล้ว ปรากฏว่ามันยัง คำนวณได้ มันก็จะเป็นสูตรคูณที่แปลกใหม่อีกไปอีกนะครับ อย่างเช่น -5 กับ -4 อย่างเงี้ยครับ ก็คือ -4 มากกว่า -5 ใช่ไหมครับ มันก็จะทำการ คำนวณให้เราได้ด้วย มันก็จะเป็นการก็เป็นสูตรคูณที่แปลกใหม่ไปอีกนะครับ มีสูตรคูณเป็นติดลบได้ด้วย มีค่าเป็นติดลบได้ด้วยครับ ก็จะง่ายโดยที่เราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็เป็นแล้วแต่ user ต้องการนะครับ ว่าจะ ป้อนค่าอะไรเข้ามานะครับ สำหรับ mini project ของพวกเราก็ขอจบ การนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณอาจารย์ครับผม